คดีนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก ช่วงเวลาที่บ้านเมืองยังสงบเงียบ ผู้คนยังสัญจรทางน้ำ ใช้ชีวิตเรียบง่าย และไม่มีใครคาดคิดเลยว่า ในวันหนึ่ง จะมีหีบเหล็กใบหนึ่ง ลอยมาเกยตื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกับความลับของคดีฆาตกรรม อันโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณบ่ายสามโมง ชาวบ้านแถบวัดสายม้าจังหวัดนนทบุรี สังเกตเห็นหีบเหล็กใบหนึ่ง ลอยมากับกระแสน้ำเอื่อยๆ มันเป็นหีบเก่าที่ขึ้นสนิมทั่วทั้งแผ่น สีของมันซีดหม่น เหมือนผ่านการจมอยู่ในน้ำมาหลายวัน ด้วยความสงสัย ชาวบ้านหลายคนช่วยกันลากหีบขึ้นฝั่ง บางคนคิดว่าอาจเป็นของมีค่าที่หล่นจากเรือสินค้า แต่ทันทีที่เปิดฝาหีบออกมา กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็พุ่งออกมาอย่างจัง จนทุกคนต้องรีบถอยหนีแทบไม่ทัน สิ่งที่อยู่ในหีบไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่เป็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกมัดมือมัดเท้า ห่อด้วยมุ้ง และใต้ร่างมีอิฐแปดก้อนวางถ่วงเอาไว้แน่นหนา น้ำในหีบขุ่นคล้ำปนเลือดเน่า ไม่มีใครกล้าแตะศพ เจ้าหน้าที่นครบาลได้รับแจ้งและรีบเดินทางมายังที่เกิดเหตุ พวกเขาตรวจสภาพศพ พบว่าเป็นหญิงสาวอายุราว ยี่สิบ ปี ผิวขาว รูปร่างสันทัด ผมตัดยาวประมาณ สาม นิ้ว มือและเท้ามีรอยฟกช้ำ แต่ไม่พบบาดแผลจากของมีคม เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเธอน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสัปดาห์หนึ่ง และในหีบไม่มีของมีค่าติดตัวเลยแม้แต่น้อย วันต่อมา หนังสือพิมพ์ Daily Mail ได้ลงข่าวหน้าหนึ่ง หัวข้อว่า ลูกใคร เมียใคร พร้อมข้อความจากหลวงอมาตย์เอก เจ้าเมืองนนทบุรีว่า เมื่อวันที่ สิบสอง เวลาสามโมงบ่าย มีหีบเหล็กลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในหีบนั้นบรรจุศพหญิงสาวอายุราว ยี่สิบ ปี ผิวขาว รูปร่างสันทัด ผมตัดยาวประมาณ สาม นิ้ว มือและเท้ามีรอยฟกช้ำ หากบุตรสาว หลานสาว หรือภรรยาผู้ใดหายไป โปรดมาพบข้าพเจ้าที่เมืองนนท์ ข่าวนี้กลายเป็นกระแสใหญ่ในสมัยนั้น ผู้คนต่างพูดถึงศพในหีบที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร เพราะในยุคนั้นการฆาตกรรมเช่นนี้แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หนึ่งวันหลังจากข่าวถูกตีพิมพ์ หญิงคนหนึ่งเดินทางมาที่สถานีตำรวจ เธอร้องไห้แทบขาดใจ เมื่อเห็นศพในหีบ เธอยืนยันด้วยน้ำตาว่า นี่คือลูกสาวของข้าเอง หญิงสาวผู้เสียชีวิตคนนั้นมีชื่อว่า นางปริก นางปริกเป็นภรรยาของขุนสิทธิเดโช หรือขุนสิทธิ์ผู้มีฐานะร่ำรวยในย่านนั้น แม่ของนางปริกให้การว่าลูกสาวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคม บอกว่าจะไปพบชายคนหนึ่งเพื่อรับคืนสร้อยทองที่ฝากไว้ และชายคนนั้นมีชื่อว่าบุญเพ็ง ชื่อที่ทำให้ตำรวจต้องเงียบไปครู่หนึ่ง เพราะบุญเพ็งไม่ใช่คนธรรมดา เขาคืออดีตพระภิกษุที่เคยมีชื่อเสียงในพระนครว่า เป็นพระนักไสยศาสตร์ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และมีเสน่ห์ในแบบที่ใครๆก็หลงไหล บุญเพ็งเกิดที่อำเภอท่าอุเทน มณฑลอุดร ปัจจุบันคือจังหวัดนครพนม พ่อเป็นคนจีน แม่เป็นคนไทยเชื้อสายลาว ตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนรูปงาม หน้าตาดี วาจาอ่อนโยน แต่ขี้เกียจ ไม่ชอบทำงาน ไม่เอาการเอางาน พออายุห้าขวบ พ่อแม่ส่งเขามาอยู่กับตาและยายที่กรุงเทพ บ้านของตาและยายไม่ไกลจากวัดไผ่เคาะ และที่นั่นเอง เขาได้รู้จักกับตาไป สัปเหร่อ ประจำวัดซึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงในละแวกนั้น ว่ารู้วิชาไสยศาสตร์และคาถามนต์ดำ บุญเพ็งในวัยเด็กมักจะชอบตามตาไปไปงานศพ ช่วยถือคบเทิง ช่วยขุดหลุม และเมื่อโตขึ้น เขาก็เริ่มขอเรียนวิชาไสยศาสตร์กับตาไป เขาเรียนทั้งคาถาเสน่ห์ ฝังรูปฝังรอย ยาแฝด และพิธีสะกดวิญญาณ จนในที่สุด เขาก็หลงไหลในอำนาจของมนต์ดำยังถอนตัวไม่ขึ้น เมื่ออายุครบ ยี่สิบ บุญเพ็งบวชเป็นพระที่วัดเทวราชกุญชร เขาเป็นพระหนุ่มรูปงาม วาจาไพเราะ เป็นที่เลื่อมใสของญาติโยม โดยเฉพาะหญิงสาวที่มาขอให้ทำพิธีเสริมดวง เสน่ห์เมตตามหานิยม แต่ในกุฏิของพระบุญเพ็งกลับเต็มไปด้วยเรื่องต้องห้าม เขาเล่นการพนันทั้งถั่วและโป ดื่มสุราและมัวเมากับสีกา จนเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรทนไม่ไหว ต้องขับไล่เขาออกจากวัด บุญเพ็งจึงย้ายไปจำพรรษาที่วัดสุทัศน์เทพวราราม โดยให้คำมั่นว่าจะกลับตัวกลับใจ แต่สุดท้ายเขาก็กลับไปทำสิ่งเดิมอีกครั้ง ตั้งบ่อนในกุฏิ เล่นไสยศาสตร์ รับทำเสน่ห์ยาแฝด และหลอกเงินผู้หญิงที่ศรัทธา ในช่วงนั้นเอง เขาได้รู้จักกับนางปริก หญิงสาววัยยี่สิบเศษที่ไม่ได้สวยสะดุดตา แต่มีฐานะดีและชอบเรื่องดวง เธอมาหาพระบุญเพ็งเพื่อให้ทำพิธีเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ต้องห้าม จากสีกากลายเป็นคนใกล้ชิด จากความศรัทธากลายเป็นความเสน่หา และไม่นานนางปริกก็ตั้งครรภ์ เธอขอให้บุญเพ็งสึกจากพระออกมาอยู่กินกัน แต่ในเวลานั้นบุญเพ็งมีหญิงคนรักอยู่แล้ว หญิงสาวที่เธอตั้งใจจะแต่งงานด้วย เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียด ประกอบกับบุญเพ็งต้องการเงินไปสู่ขอหญิงที่ตนรัก บุญเพ็งจึงเริ่มวางแผนฆ่าเพื่อชิงทรัพย์นางปริก เขาเขียนจดหมายไปหานางปริก หลอกให้มาพบ โดยอ้างว่าจะคืนสร้อยทองที่ยืมไว้ คืนวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นางปริกแต่งตัวสวยและใส่เครื่องประดับไปหลายชิ้น ออกจากบ้านไปตามนัด แล้วไม่กลับมาอีกเลย ในกุฏิของพระบุญเพ็งที่วัดสุทัศน์ มีลูกศิษย์ชื่อนายจรัญและอดีตพระอีกคนหนึ่งชื่อว่าสมีเจริญ พวกเขารออยู่ก่อนแล้ว และคืนนั้น พระบุญเพ็งกับลูกศิษย์ร่วมกันฆ่านางปริก โดยทำให้ขาดอากาศหายใจ จากนั้นได้ถอดทรัพย์สินของนางปริก และห่อศพด้วยมุ้ง ยัดลงหีบเหล็ก ถ่วงด้วยอิฐแปดก้อน และนำไปทิ้งกลางแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้วัดสุทัศน์ แต่ด้วยแรงน้ำและก๊าซที่เกิดจากการย่อยสลาย หีบนั้นลอยออกจากพื้นที่เดิม จนไปเกยตื้นที่วัดสายม้าจังหวัดนนทบุรี และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงครั้งใหญ่ เมื่อการสืบสวนเริ่มต้น ตำรวจไล่เชื่อมโยงทุกหลักฐาน จากคำให้การของมารดาผู้ตาย จดหมายนัดหมาย และเส้นทางที่นางปริกใช้เดินทางในวันเกิดเหตุ ทั้งหมดชี้ไปที่ชื่อเดียว พระบุญเพ็ง เมื่อเจ้าหน้าที่นำหมายค้นไปที่วัดสุทัศน์ ก็พบว่าบุญเพ็งถูกเจ้าอาวาสจับได้ว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม และถูกสั่งให้สึกออกจากสมณเพศ หลังจากสึกได้ไม่นาน เขาได้ไปสู่ขอและกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับหญิงที่เขารัก พิธีจัดขึ้นที่บ้านมารดาเจ้าสาว บนถนนตีทอง ใกล้เสาชิงช้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความยินดี แขกในงานกำลังร่วมอวยพร แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักของตำรวจดังขึ้นหน้าประตูบ้าน เจ้าหน้าที่นครบาลบุกเข้าจับกุมตัวนายบุญเพ็งกลางงานแต่ง แขกในงานแตกตื่น ส่วนเจ้าบ่าวในชุดสากลขาวสะอาด ยืนนิ่ง ก่อนจะถูกใส่กุญแจมือ และพาตัวไปยังสถานีตำรวจนครบาล ไม่มีใครในวันนั้นคาดคิดว่า พระนักไสยศาสตร์รูปงามที่เคยมีคนศรัทธา จะกลายเป็นฆาตกรเลือดเย็น และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำสารภาพที่จะสั่นสะเทือนทั้งพระนคร
หลังจากถูกจับกุมกลางงานแต่งงาน นายบุญเพ็งถูกนำตัวมายังสถานีตำรวจนครบาล ท่ามกลางความสนใจของประชาชนทั่วพระนคร ข่าวนี้แพร่สะพัดรวดเร็วราวไฟลามทุ่ง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ลงภาพชายหน้าตาดีในชุดเจ้าบ่าว ที่เพิ่งถูกจับข้อหาฆาตกรรมหญิงสาว แล้วนำศพยัดหีบถ่วงน้ำ ตำรวจเริ่มสอบสวน บุญเพ็งให้การในตอนแรกปฏิเสธ เขายืนกรานว่าตนไม่รู้เรื่องนางปริก ไม่เคยฆ่าใครทั้งนั้น ตำรวจนำหลักฐานจากจดหมายที่นางปริกได้รับก่อนตาย ซึ่งมีลายมือของบุญเพ็ง อีกทั้งคำให้การจากแม่ของผู้ตายที่ยืนยันว่าลูกสาวออกจากบ้านไปตามนัดหมายกับชายชื่อบุญเพ็งในวันที่ เจ็ด มกราคม และไม่กลับมาอีกเลย เมื่อถูกกดดันหนัก บุญเพ็งจึงยอมรับสารภาพ เขาก้มหน้านิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงแผ่วว่า ข้าทำจริง ข้าเป็นคนฆ่านางปริกเอง เขาเล่าว่าหลังจากหลอกนางปริกมาที่กุฏิในคืนนั้น เขาและลูกศิษย์อีกสองคนคือ นายจรัญและสมัยเจริญ ได้ช่วยกันจับตัวนางปริกไว้ แล้วใช้วิธีทำให้ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต ก่อนจะห่อร่างด้วยมุ้ง ยัดลงหีบเหล็ก ใส่อิฐถูกน้ำแล้วนำไปทิ้งกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นเขาก็กลับมาที่วัด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอจนรุ่งเช้าจึงเริ่มเตรียมตัวสึก เพื่อไปใช้ชีวิตกับหญิงที่ตนรัก และกำลังจะจัดงานแต่ง แต่เมื่อการสอบสวนดำเนินต่อ ตำรวจพบสิ่งที่น่าสงสัยอีกคดีหนึ่ง เป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีก่อน เหยื่อเป็นชายคนหนึ่ง ถูกฆ่าแล้วยัดศพลงหีบถ่วงน้ำเช่นเดียวกัน จุดเกิดเหตุอยู่ที่คลองบางกอกน้อย ศพนั้นถูกพบในสภาพเน่าเปื่อยอยู่ในหีบเหล็ก และจากการชันสูตรทราบชื่อผู้ตายว่า คือนายล้อม พ่อค้าเพชรพลอยผู้มีฐานะร่ำรวย เมื่อเทียบลักษณะคดี วิธีการและรูปแบบการฆ่า ทุกอย่างคล้ายกับคดีของนางปริกจนแทบจะเหมือนกัน ตำรวจเริ่มสงสัยว่าฆาตกรอาจเป็นคนเดียวกัน เมื่อเผชิญกับคำถามตรงๆ บุญเพ็งเงียบไปนาน ก่อนพยักหน้า เขายอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่านายล้อมจริง โดยร่วมมือกับชายหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี ชื่อนายพันธ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ในสำนักของตนเอง นายพันธ์ติดการพนันเล่นทัวร์อยู่ในกุฏิของบุญเพ็ง และกลายเป็นผู้ช่วยร่วมก่อเหตุโดยไม่รู้ตัว บุญเพ็งเล่าว่า คืนหนึ่งเขาออกอุบายให้ลูกศิษย์ไปเชิญนายล้อมมาที่วัดสุทัศน์ บอกว่าตนสนใจจะซื้อเพชรพลอย ให้นายล้อมนำมาให้ดูที่กุฏิ นายล้อมหลงเชื่อและเดินทางมาพบ เมื่อมาถึงบุญเพ็งก็ล่อให้เข้ากุฏิแล้วจัดการสังหารเพื่อชิงทรัพย์ นายล้อมถูกฆ่าตายอย่างเลือดเย็น ร่างของเขาถูกยัดลงหีบเหล็กเช่นเดียวกัน ก่อนจะนำไปถ่วงน้ำไว้บริเวณคลองบางกอกน้อย จากนั้นเขาก็ได้นำเพชรพลอยและเงินสดจากเหยื่อไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย เขาเล่นการพนัน ดื่มเหล้า และใช้ชีวิตอย่างคนไม่มีศีลธรรม ตำรวจสอบพยานเพิ่มเติม พบคนลากรถเจ๊กที่บุญเพ็งจ้างให้ขนหีบเหล็กในวันนั้น พยานเล่าว่าบุญเพ็งบอกกับเขาว่าในหีบเป็นของเก่าจะเอาไปทิ้ง ทำให้ชายลากรถเจ๊กคนนั้นไม่สงสัยอะไร แต่หลังจากข่าวฆ่ายัดหีบออกมา เขาก็จำได้ว่าเป็นบุญเพ็งแน่นอน พยานปากนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ศาลมั่นใจในความผิด เมื่อสอบปากคำเสร็จ บุญเพ็งให้การเพิ่มเติมว่า หลังจากฆ่านายล้อม เขาใช้เงินทั้งหมดที่ปล้นมาเล่นพนันจนหมด ไม่มีเหลือแม้แต่บาทเดียว และเมื่อเงินหมด เขาก็หันไปหานางปริกเพื่อจะหลอกเอาทรัพย์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขากลับฆ่าผู้หญิงที่เคยมีสัมพันธ์ด้วยด้วยมือของตนเอง การสืบสวนใช้เวลาไม่นาน เพราะทุกอย่างชัดเจนและตรงกันหมด ศาลสรุปคำพิพากษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ว่านายบุญเพ็งมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา และฆ่าผู้อื่นเพื่อชิงทรัพย์ มีโทษสูงสุดคือประหารชีวิต หลังจากนั้น เจ็ด วัน คือวันที่ สิบเก้า สิงหาคมปีเดียวกัน บุญเพ็งถูกนำตัวไปยังลานประหารที่วัดบางขวาง จังหวัดนนทบุรี หรือที่คนสมัยนั้นเรียกกันว่า ลานประหารวัดภาษี เขาถูกมัดมือไพร่หลัง ผ้าปิดตาถูกผูกแน่น เสียงกลองประโคมดังก้องขึ้นในยามเช้า เพื่อเป็นสัญญาณเริ่มพิธีประหาร มีเรื่องเล่ากันต่อมาว่า ตอนที่เพชฌฆาตลงดาบฟันครั้งแรก ดาบนั้นไม่ขาด ศีรษะของบุญเพ็งยังติดอยู่กับร่าง ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพอกันฮือฮา บางคนถึงกับพูดว่า บุญเพ็งของดี ของขึ้นดาบฟันไม่เข้า เพราะเชื่อว่าเขามีวิชาอาคมจากมนต์ดำที่ร่ำเรียนมา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เหตุการณ์นั้นถูกบันทึกไว้โดยหม่อมเจ้าหญิงเริงจิตแจรองอาภากร พระธิดาในเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดม ซึ่งได้จดบันทึกไว้ว่า วันนั้นพระองค์เสด็จไปดูการประหารด้วย เพื่อให้พระโอรสและพระธิดาได้เห็นความเป็นจริงของชีวิต ในบันทึกระบุว่า ดาบแรกของเพชฌฆาตฟันพลาด เพราะไปโดนเหล็กของโครงไม้ที่ใช้ยึดตัวนักโทษไว้ จนศีรษะยังไม่ขาด จนเพชฌฆาตดาบสองต้องยกดาบฟันไปที่คอบุญเพ็งอย่างแรงอีกครั้ง ศีรษะของบุญเพ็งจึงขาดกระเด็นตกลงกับพื้น เลือดไหลนองทั่วลานประหาร เมื่อศีรษะถูกแยกจากร่าง ความเงียบปกคลุมทั่วบริเวณ เสียงกลองหยุดลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของผู้คนที่ยืนดูอยู่โดยรอบ บางคนพนมมือ บางคนเอ่ยคำว่า สมควรแล้ว หลังการประหาร ศพของบุญเพ็งถูกนำไปฝังไว้บริเวณเดียวกับนักโทษประหารคนอื่น ไม่มีพิธีใด ไม่มีญาติพี่น้องมารับศพ มีแต่เจ้าหน้าที่เรือนจำทำหน้าที่ฝังอย่างเรียบง่าย แต่เรื่องของบุญเพ็งไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะหลังจากวันประหาร มีชาวบ้านละแวกวัดบางขวางเล่ากันว่า ตอนกลางคืนมักได้ยินเสียงโซ่ลากไปมาบนพื้น หรือเสียงผู้ชายร้องคร่ำครวญอยู่ใกล้ลานประหาร บางคืนเห็นเงาดำในชุดพระเดินอยู่แถวรั้ววัด เรื่องเล่าเหล่านี้แพร่ไปทั่วจนผู้คนเรียกกันว่าศาลบุญเพ็ง เชื่อกันว่าวิญญาณของบุญเพ็งยังไม่ไปไหน เพราะตายอย่างไม่สงบ ต่อมาในยุคหลังมีผู้คนมาจุดธูปขอหวย ขอพรจากศาลบุญเพ็ง จนกลายเป็นหนึ่งในตำนานของเมืองนนทบุรีมาจนถึงวันนี้ แม้จะผ่านมากว่าร้อยปี แต่ชื่อของบุญเพ็งหีบเหล็ก ก็ยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะฆาตกรผู้หลงไหลในมนต์ดำ ที่สุดท้ายต้องชดใช้ด้วยชีวิต บุญเพ็งเป็นตัวอย่างของคนที่เริ่มจากความเชื่อผิดๆและความโลภ เขามีโอกาสได้เดินในทางธรรม แต่กลับเลือกทางมืด ใช้วิชาเพื่อหลอกลวงและทำลายชีวิตผู้อื่น จากพระในผ้าเหลืองกลายเป็นฆาตกรในหีบเหล็ก และในที่สุดก็ไม่มีมนต์ดำใดช่วยให้เขารอดพ้นจากผลกรรมได้ และนี่คือเรื่องจริงของคดีสะเทือนขวัญในสมัยรัชกาลที่ หก คดีบุญเพ็ง หีบเหล็ก ที่ยังคงเป็นตำนานให้ผู้คนพูดถึงไม่รู้จบ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกจากทางเรา ขอบคุณครับ